เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สุรศักดิ์ นุ่มมีศรี รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มอบหมายให้ อาจารย์ดอกเตอร์ไกรลาศ จิตกุล ผู้ช่วยอธิการบดี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเสริมสร้างความเป็นผู้นำให้กับคณะกรรมการบริหารองค์กรนักศึกษาทุกระดับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น สิบห้า อาคาร เก้าสิบ ปี ราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พื้นที่เวียงบัว โอกาสนี้ยังได้ให้เกียรติบรรยายพิเศษ ให้ความรู้แก่ผู้นำนักศึกษาเรื่อง การประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีผู้บริหาร คณาจารย์ทุกคณะ และวิทยาลัยร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ มีนักศึกษาร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ในการนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ในการบรรยายเรื่องเตือนภัยออนไลน์ เพื่อสร้างเสริมคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กระตุ้นให้ผู้นำนักศึกษาตระหนักถึงการต่อต้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สร้างความร่วมมือในการป้องกันปราบปรามภัยออนไลน์ ที่ถือเป็นภัยยุคใหม่ ลดปัญหาจากการถูกหลอกลวงทางออนไลน์ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน